ข่าวแรกนะครับอบจ.สงขลานะครับรุกต่อโครงการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์คาบสมุทรสทิงพระขานรับนโยบายของรัฐบาลชูการท่องเที่ยวเชิงมรดกและวัฒนธรรมแห่งคาบสมุทรสทิงพระพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนไปติดตามกันเลยครับ ข่าวแรกนี้ขออนุญาตนำท่านผู้ชมไปที่ ห้องณัฐประดาครับอยู่ที่ชั้นสองโรงแรม The Best Vacation ราชมังคลาจังหวัดสงขลานะครับซึ่งนายไพเจนมากสุวรรณครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้เปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นของประชาชนนะครับ แล้วก็ มีการจ้างที่ปรึกษาศึกษาออกแบบโครงการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์คาบสมุทรสทิงพระจังหวัดสงขลา โดยมีนางสาวภพพรทองคณารักษ์ผู้อำนวยการกองผังเมืองเป็นผู้กล่าวรายงาน และมีผู้แทนหน่วยงานภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์ผู้แทนด้านส่งเสริมการท่องเที่ยวผู้แทนหน่วยงานพิพิธภัณฑ์องค์กรชุมชนสื่อมวลชนและองค์กรภาคีเครือข่ายเข้าร่วมประชุมกันเป็นจำนวนมากคับคั่งเลยตามที่เห็นนะครับ ซึ่งนายไพเจนมากสุวรรณนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้เปิดเผยครับว่า คาบสมุทรสทิงพระครอบคลุมพื้นที่สี่อำเภอประกอบด้วยอำเภอสิงหนครอำเภอสทิงพระอำเภอกระแสสินและอำเภอระโนด แต่เดิมเป็นที่ตั้งของชุมชนโบราณเชื่อมต่อการคมนาคมขนส่งค้าขายสินค้าจากฝั่งทะเลอันดามันมาถึงฝั่งทะเลอ่าวไทยเป็นศูนย์กลางชุมชนที่มีความเจริญและมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องยาวนานเป็นจุดกำเนิดความเจริญของจังหวัดสงขลาที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์โบราณคดี มีมรดกวัฒนธรรมที่โดดเด่นมีคุณค่าที่ควรที่จะอนุรักษ์และนำเอาองค์ความรู้มาเผยแพร่ถ่ายทอดสู่ชนรุ่นหลังครับ คณะผู้บริหารจึงได้กำหนดนโยบายด้านการท่องเที่ยวและกีฬาเพื่อให้สอดคล้องกับแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติจึงมีแนวคิดในการจัดสร้างพิพิธภัณฑ์คาบสมุทรสทิงพระขึ้นเพื่อเป็นการอนุรักษ์และเผยแพร่องค์ความรู้ด้านมรดกวัฒนธรรมแห่งคาบสมุทรสทิงพระ สำหรับการจัดโครงการดังกล่าวภายใต้แนวคิดการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งในการให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนทั้งจากประชาชนในพื้นที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนตลอดจนภาคีเครือข่ายโดยจะต้องมีการศึกษาความเป็นไปได้และความเหมาะสมในการทำโครงการรวมถึงการวิเคราะห์รูปแบบและแนวความคิด ตลอดจนการใช้พื้นที่โครงการที่เชื่อมต่อกับพื้นที่โดยรอบเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดและสอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาประเทศตามนโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาการท่องเที่ยวให้เกิดความยั่งยืนนะครับ ด้านนางสาวภพพรทองคณารักษ์ผู้อำนวยการกองผังเมืองก็ได้เปิดเผยครับว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้ดำเนินการจ้างบริษัท ซี ซี ดับเบิลยู จำกัดเป็นผู้ดำเนินการศึกษาออกแบบโครงการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์คาบสมุทรสทิงพระ เพื่อศึกษาประวัติศาสตร์มรดกวัฒนธรรมของคาบสมุทรสทิงพระ และวิเคราะห์สถานที่ตั้งพิพิธภัณฑ์คาบสมุทรสทิงพระ พร้อมศึกษาการออกแบบอาคารและการออกแบบนิทรรศการของพิพิธภัณฑ์คาบสมุทรสทิงพระ และรวมไปถึงศึกษารูปแบบการบริหารจัดการตลอดจนวิเคราะห์ค่าใช้จ่ายของโครงการวิเคราะห์ผลตอบแทนทางด้านการเงินด้านสิ่งแวดล้อมและก็ด้านเศรษฐศาสตร์ในการดำเนินงานพิพิธภัณฑ์เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงมรดกและวัฒนธรรมแห่งคาบสมุทรสทิงพระให้แก่ชุมชนชาวสงขลาและนักท่องเที่ยวทั้งจากต่างประเทศและในประเทศ สามารถสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนได้อย่างยั่งยืนและเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์โบราณคดี แสดงถึงวิถีชีวิตในอดีตจนถึงปัจจุบันหรือในอนาคตในพื้นที่คาบสมุทรสทิงพระนะครับโดยการเปิดเวทีในครั้งนี้ก็เป็นการนำเสนอความเป็นมาของโครงการวัตถุประสงค์ขั้นตอนระยะเวลาการดำเนินการการวิเคราะห์สถานที่ดำเนินการโครงการและแนวคิดในการออกแบบซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาและบริษัทที่ปรึกษาก็จะได้นำเอาผลของการประชุมที่ได้ในครั้งนี้ครับไปประกอบการดำเนินงานศึกษาโครงการเพื่อให้โครงการนั้นสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ต่อไปนะครับ ก็ขอนำทุกท่านไปรับฟังเสียงสัมภาษณ์ครับนายไพเจนมากสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาตลอดจนนายกฤษชนรัตน์สิริธนาโชติผู้อำนวยการฝ่ายดิจิทัลมิวเซียมครับ
โครงการนี้ก็คือโครงการพิพิธภัณฑ์คาบสมุทรสทิงพระนะครับ วัตถุประสงค์โครงการนี้ทางที่ทางอบจสงขลาได้ผลักดันขึ้นมาก็เพื่อที่จะให้เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับเด็กและเยาวชนหรือว่านักท่องเที่ยวที่มาในพื้นที่จังหวัดสงขลาแล้วก็มีโอกาสไปพื้นที่คาบสมุทรนะครับ ได้มีพื้นที่ที่ได้ศึกษาประวัติความเป็นมา แล้วแล้วก็ ไอเรื่องวัฒนเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมประเพณีเรื่องแหล่งท่องเที่ยวเรื่องทรัพยากรอะไรต่างๆตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีตรงนี้รวบรวมเอาไว้ผมว่านักวันก็จะยิ่งสูญหายไป แต่พิพิธภัณฑ์นี้อาจจะไม่ อาจจะแตกต่างจากพิพิธภัณฑ์ที่อื่นก็ได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่รูปแบบของคณะที่ปรึกษาที่เราได้ให้มาช่วยในการศึกษาตรงนี้นะครับ แล้วก็ในการศึกษาเนี้ยเราก็ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่หัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นต่างๆ ได้ร่วมแสดงความคิดเห็นด้วยว่าตรงนี้เราจะ เราจะทำยังไงบ้างรูปแบบแล้วก็จุดที่ตั้งตั้งที่ไหน รูปแบบอาคารภายในอาคาร แล้วเรื่องราวเนื้อหาสาระตรงนี้เราจะเอาอะไรใส่เข้าไปบ้างนะครับจังหวัดสงขลาเรามีสิบหกอำเภอ นะครับ แต่ที่เรามาพอยตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่หนึ่งที่แตกต่างจากที่อื่น เป็นพื้นที่ สองทะเลด้วยนะครับ และมีประวัติความเป็นมา ยาวนานผมว่าน่าจะเก่าแก่ที่สุดในจังหวัดสงขลาพื้นที่หนึ่งนะครับเราก็มีทรัพยากรมัน มีครบสมบูรณ์อยู่แล้วแต่เราจะทำยังไงทรัพยากรตรงนี้มันมีมันมีคุณค่าและให้มันมีมูลค่าต่อพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับตอนนี้ก็วิถีชีวิตมันก็ต้องเปลี่ยนไปบ้างนะตามกาลเวลาเดิมก็ทำนาทำนาทำนาแล้วก็ทำน้ำตาลโตนดแต่ตอนนี้พอลูกหลานมาทีหลังนี่ก็ไปเรียนหนังสือก็ทิ้งนาทิ้งนาทิ้งบ้านทิ้งไปอยู่ที่ในเมืองกันหมดตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยกลับมาที่บ้านเอามามาเริ่มวิถีชีวิตใหม่ใช้เป็นแบบว่า ให้ใช้ตรงนี้พื้นที่ที่บรรพบุรุษเอาสร้างไว้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นโฮมสเตย์หรือเป็นอะไรก็ได้แหล่งท่องเที่ยวในเชิงเกษตรในเชิงนิเวศในเชิงวัฒนธรรมนะครับตรงนี้เราก็สามารถที่จะสร้างงานสร้างรายได้ได้ไม่จำเป็นต้องไปอยู่ที่พื้นที่อื่นนะครับ
ในส่วนของมิวเซียมสยามสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาตินะครับ จะเป็นพิพิธภัณฑ์แนวใหม่ที่อาศัยการเล่าเรื่อง เพราะฉะนั้นในการที่เรามาเป็นที่ปรึกษาให้กับอบจ.สงขลาในครั้งนี้นะครับ เราก็จะนำแนวคิดในการเป็น Discovery Museum หรือพิพิธภัณฑ์แห่งการเรียนรู้เข้ามา มันก็จะผสมผสานกันอาจจะมีทั้งของเก่า และเป็นการเล่าเรื่อง ซึ่งในคาบสมุทรสทิงพระเองเนี่ยครับจากสี่อำเภอที่ที่อยู่ในลุ่มคาบสมุทรเนี่ยมีความหลากหลาย แล้วก็มีเรื่องราวต่างๆ ที่น่าสนใจค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้น ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราอาจจะนำเรื่องราวและของเก่ามาผสมผสานกัน ประกอบกับเทคนิคสมัยใหม่ หรือเทคนิคที่เหมาะสมกับพื้นที่นะครับ ในการที่จะมาใช้ในการจัดแสดงตัวนิทรรศการที่จะเกิดขึ้นครับ
ครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นที่น่ายินดีทีเดียวสำหรับพิพิธภัณฑ์คาบสมุทรสทิงพระนะครับก็หลายๆท่านคงจะทราบกันมาอย่างดีว่าในส่วนของสงขลาปัตตานีนั้น เรียกได้ว่าเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กันมาอย่างดีโดยตลอดเป็นเมืองท่าที่สำคัญมากๆตั้งแต่อดีตแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคาบสมุทรสทิงพระนี่เป็นอะไรที่มีบทบาทโดดเด่นมากทีเดียวนะครับการได้รับทราบในส่วนของประวัติศาสตร์นั้นทำให้เราได้เข้าใจที่มาที่ไปละเอียดลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวเพราะประวัติศาสตร์เนี่ยประวัติศาสตร์เนี่ยครับเป็นที่มาของปัจจุบันและนอกเหนือจากนี้ประวัติศาสตร์เกิดซ้ำรอยนะครับอันนี้ต้องยอมรับเลยทีเดียวนะครับนะฮะเว้นถ้าประวัติศาสตร์ที่ไม่ดีนี่ไม่ควรให้เกิดซ้ำรอยแต่ว่าจะเห็นได้ว่ามีการเกิดซ้ำกันเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะติดตามในเรื่องราวของความเป็นมาแล้วก็พิพิธภัณฑ์เนี่ยเป็นศูนย์รวมที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับนอกเหนือจากนี้ถ้าสมมุติว่าศึกษาต่อไปอีกนะครับก็จะรู้ว่าหลายร้อยปีที่ผ่านมานะครับในส่วนของนะครับด้ามขวานทองนี่นะครับเป็นอะไรที่เป็นสุวรรณภูมิจริงๆนะครับก็มีทองนะครับแล้วก็มีความเป็นมาเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับน่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นถ้าได้มีการนำขึ้นมานะครับแล้ว เขาเรียกว่าผู้ที่อาศัยอยู่นะครับก็คือพวกเราทุกคนนี่แหละนะฮะได้รับทราบแล้วก็ส่งเสริมนี่ก็จะเป็นอะไรที่เป็นจุดเด่นอีกทางหนึ่งด้วยเลยทีเดียวนะครับแม้แต่นะครับชาวต่างชาติที่เป็นนักประวัติศาสตร์สนใจมากๆเลยที่บริเวณนี้รุ่งเรืองมาก่อนนะครับแล้วก็ประวัติศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรใครจะไปทราบล่ะครับว่าสงขลากับปัตตานีมีความเชื่อมโยงกัน มากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สิงหนครที่สงขลานี่เป็นอะไรที่โดดเด่นไม่แพ้ใครนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าได้มีพิพิธภัณฑ์กันขึ้นมาเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าจะเป็นแหล่งดึงดูดได้อย่างดีแล้วก็เป็นแหล่งศึกษานะครับการศึกษานั้นไม่มีวันจบนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เกิดสิ่งที่ดีๆขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับก็ เราจะทำให้เกิดสิ่งดีตลอดชีวิตเราต้องศึกษาตลอดชีวิตนะฮะเพราะฉะนั้นแต่ว่าในการที่จะสร้างอะไรแน่นอนที่สุดมีงบประมาณด้วยกระทบสิ่งแวดล้อมหรือเปล่ากระทบความเป็นอยู่ของผู้คนไหมก็จำเป็นที่ต้องมีการศึกษาอย่างละเอียดพอสมควรเลยทีเดียวนะครับถ้าหากว่า จากใจจริงแล้วอยากจะเนรมิตให้เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้เลยแต่ว่านั่นแหละอาจจะมีผลกระทบในหลายด้านดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องมีการศึกษาแล้วก็มีการประชุมกันอย่างนี้ก็นับได้ว่าเป็น เขาเรียกอะไรนะฮะ จุดที่ดีทีเดียวนะครับแห่งการพัฒนาก้าวไปสู่จุดที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ